สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ มานี่เลยครับ กำลังแดดเลยเปรี้ยงๆเลยวันนี้ ดูรอบคันกันครับ ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรถปีปลายปี08นะครับ โฉม09แท้นะครับ แพลทินัม ดูภายในครับ ตัวนี้ โอ้โหเลี่ยมๆแบบนี้เลยครับ นี่ เบาะหลัง เลี่ยมๆแบบนี้เลย พื้นหลังคาครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ใหม่ ดูครับ นี่ สภาพแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เหมือนที่บอกนะครับเป็นรถปลายปี08โฉม09แท้นะครับแพลทินัมนะครับตัวนี้ผมเปิดราคา 289,000 บาทนะครับ นี่ ช่วงนี้เน้นขายสดก่อนนะครับ แต่จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแต่ต้องทักมาคุยรายละเอียดอีกทีนะครับ 289,000 บาทราคานี้ พร้อมส่งฟรีโอนให้ฟรีด้วยนะครับนี่ ดูครับ ดูสภาพความสวย มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานบ้างนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้เป็นรอย เหมือนโดนอะไรตกไส้ไม่รู้ครับนิดนึงแค่นี้นอกนั้นสวยเลี่ยมเลยนะครับ นี่ ดูทรงครับ หน้าลอยๆนิดๆนะครับ ทรงแบบสวยๆสีขาวมุกนะครับตัวนี้ ตัวนี้มีกล้องหลังนะครับ แต่กล้องเจ้าของเก่าบอกใช้ไม่ได้นะครับ มันเสียนะครับไม่ติด นี่289,000นะครับ นี่ ฝากไปด้วยนะครับ Eakกระบะซิ่งซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ Dmax เก่าไว้ใจผมสิครับ